Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Are you guys ready for this? Thailand versus China!
โอ้เสียงเชียร์กระหึ่มเช่นเคยนะครับถ้ามีนักชกจากประเทศจีนมา
ถูกต้องแล้วนะครับแน่นอนครับมวยของเราสนับสนุนความมันเต็มแม็กซ์นะครับโดยสมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเราสินเชื่อทะเบียนรถทุกประเภทโทรเข้ามา 02 123 4000 ครับ Ladies and gentlemen, introducing first your Chinese warrior, 20 years of age and representing Max Muay Thai Gym. Put your hands together now and welcome Liu Chunrui.
China, make some noise! Introducing a Chinese warrior fighting out of the blue corner. He representing Max Muay Thai Gym. Let's hear it for Liu Chun Ryu. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Rayong Province, 25 years of age, training at สถาบันการพละศึกษา Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for อินทรีน้อย วสวสันต์
พ่อแม่พี่น้อง อย่าให้แพ้เสียงเชียร์ต่างชาตินะ ขอเสียงหน่อย Ladies and gentlemen, your Thai warrior representing Rayong Province, อินซีน้อยสวสันต์
เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการครับ อินทรีน้อยสวสันต์ครับจากไทยเจอกับหลิวชุนลิ่วนักชกจากจีนครับผลผลิตของค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับ 65 กิโลกรัม
ทางด้านหลิวชุนลิ่วครับนักชกรูปหล่อขวัญใจชาวจีนครับในวัย 20 ปี ส่วนสูง 173 เซนติเมตรครับ
โอ้โห ฟังเสียงเชียร์ครับ
มาเลยครับจากค่ายแม็กซ์มวยไทยยิมฝากผลงานเอาไว้ใน 3 ฟอร์มหลังแพ้ 2 เสมอ 1 ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับ วันนี้เขาจะเปิดศึกปะทะกับธนัทอินทรีน้อยสวสันต์ครับ นายอภินันท์นักบุญครับวิหกร้ายเมืองแกลง จากตำบลท่าเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองวัย 25 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตร3ฟอร์มหลังชนะ 2 แพ้ 1 เป็นแชมป์ TheGlobalFight Champion Challenge ในรุ่นพิกัด 65 กิโลกรัมด้วยนะครับทางด้านอินทรีน้อยจากสถาบันการพละศึกษาชลบุรีครับ โอ้โห
โอ้โหวันนี้ ต้องบอกว่าเจอกับหลิวชุนลิ่วนี่กดดันเสียงเชียร์แล้วครับ
วันนี้ วัดกันเลยครับ อินทรีน้อยเนี่ยปัจจุบันเป็นทหารอยู่ด้วยนะครับพลทหาร
โอ้แล้วเป็นนักมวยที่ส่งเสียตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรีเลยครับ
เสียงเชียร์ดังจริงๆครับสำหรับทางด้านหลิวชุนลิ่ว ได้แสงจันทร์สสนวัฒน์รุ่นพี่ร่วมค่ายขึ้นไปถอดมงคลให้ครับสำหรับทางด้านหลิวชุนลิ่ว เอาละครับ วันนี้เกมจะออกมาอย่างไรครับหลิวจะแจ้งเกิดได้หรือไม่ อินทรีน้อยจะเป็นผู้พิสูจน์ครับ
ซ้ายกับขวาแล้วครับซ้ายของอินทรีน้อยขวาของหลิวครับ หลิวนั้นประเภท ต่อยหนักต่อยแรงครับในขณะที่ทางฝั่งของอินทรีน้อยนั้นหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนั้นไม่เป็นสองรองใครแล้วครับ
ครับเล่นงานไปที่ฐานล่าง ซ้ายของอินทรีน้อยนี่ไม่ธรรมดานะครับ
เป็นมวยที่จับจังหวะได้ดีแล้วนี่เลยครับโอ้โหชมไม่ได้ครับชมนี่มีโชว์เลยครับอินทรีน้อย
ครับเล่นงานไปที่พับใน แย่วัดระยะมาก่อนอินทรีน้อยเล่นงานฐานล่างอีกแล้วครับ
พยายามจะเจาะโอ้ยคืนเลยครับ หลิวพยายามจะเล่นงานฐานล่างคืนเหมือนกัน
โอ้โหแกพุ่งเข้ามาแต่ละทีน่ากลัวครับ อินทรีน้อยพยายามจะเบียดนะครับ ถอยนั้นเสียเปรียบครับ
ขยับเข้าหาแล้วครับอินทรีน้อยขวานั้นวัดระยะไปก่อนครับแล้ว เติมด้วยแข้งซ้าย
แม่เตะต่ำไปหน่อยครับ กรรมการชัยนาหารวิเศษเตือนเลยครับ
หลิวนั้นใช้ซ้ายวัดระยะแล้วครับแล้วลงล่าง อินทรีน้อยยังไม่หลวมครับ
เรียนจบการศึกษาจากสถาบันการพละศึกษาชลบุรีนะครับ ส่งเสียเลี้ยงดูตัวเองด้วยนี่แหละครับลำแข้งครับพี่อ้นครับธนอินทรีน้อย
จากหยาดเลือดและหยดเหงื่อแล้วครับ มวยไทยนั้น ให้อะไรกับชีวิตมากมายครับ อินทรีน้อยโยก มาแล้วครับแข้งซ้ายของอินทรีน้อย
พยายามจะกระแทกขวาวัดระยะครับ พยายามจะ footwork ให้เร็วกระชับพื้นที่ครับหลิว
หลวมไม่ได้แล้วครับหลวมนั้นซ้ายของอินทรีน้อยรออยู่แล้วครับ อินทรีน้อยยกวางซ้ายอีกแล้วครับแม่ จังหวะแกเตะซ้ายนี่แกใช้กาดขวาทัดไว้เลยครับอินทรีน้อย มาอีกแล้วครับ
เอาเลยครับ ซ้ายเข้ามาหลิวพยายามจะจิ้มลำตัว หนักนะครับเอา
โอ้ย
ไล่ต่อยเลยครับหลิว
โอ้พยายามจะเน้นที่หมัดแล้วครับหลิวแต่หลวมไม่ได้ครับซ้ายมาอีกแล้วครับอินทรีน้อย โยกปั๊บจับจังหวะและคืนด้วยซ้ายเลยครับอินทรีน้อย
ไม่หนีไม่ถอยนะครับขวาโอ้โหเล่นลำตัวก่อนเลยครับหลิว อินทรีน้อยพยายามจะเบียดวางด้วยแข้งซ้าย
โอ้ย จังหวะที่หลิวตบฮุกซ้ายนั่นแข้งซ้ายแกขึ้นทำงานทันทีครับอินทรีน้อย โยกมีขวาหลอก
พยายามจะเล่นงานไปที่พับใน สร้างจังหวะให้กับตัวเองอยู่นะครับอินทรีน้อย
หลวมเข้ามานี่เจอซ้ายแล้วมาอีกแล้วครับซ้ายของอินทรีน้อยหมดยกที่หนึ่งครับ กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้โห ยกแรกสนุกดุเดือดเร้าใจแล้วครับแม่เสียงเชียร์ของ LIU CHUNRUI นั้นดังลั่นสนามแม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยแห่งนี้เลยครับแต่อินทรีน้อยไม่สนครับพยายามจะสยบเสียง เชียร์ด้วยแข้งซ้ายครับนี่ครับซ้ายของอินทรีน้อยวางเข้ามาแต่ละดอกแต่ละทีนั้นเนื้อเนื้อเลยครับ แต่กาดยังไม่ตกครับโอ้โห
นี่ก็เตะครับเตะขนาบแขนพี่บอลครับถือว่าวางแผนได้ดีครับ
ใช่ครับ ในอดีตนี่ เจอมวยหมัดนี่เขาบอกว่าต้องเตะทบบริเวณท่อนแขนแหละครับ แต่ไอ้กาดตก
เอาครับ เดี๋ยวพยายามจะเดินเกมเดินเครื่องต่อครับ กระแทกเอาเลยครับอินทรีน้อยถีบสกัดไว้ วางด้วยแข้งซ้ายวางด้วยแข้งซ้ายทีหลิวทุบด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยซ้ายครับ
โอ้ย โอ้ยแม่มาแต่ละดอกแต่ละทีของหลิวนี่ยังกับพายุเลยครับ
เอาละครับ พยายามจะโยกสร้างจังหวะให้ตัวเองเล่นงานไปที่พับในบ้างวางด้วยแข้งซ้ายอีกที
โอ้พยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วเตะขวาเลยครับหลิวอินทรีน้อยยังไม่หลวมครับ รอจังหวะวางซ้ายโต้
มาครับถีบด้วยขวา หลิวพยายามจะนี่ครับพยายามจะโยกสร้างจังหวะให้ตัวเองเร็วขึ้นครับ มาครับ ถีบเข้ามาอีกครั้ง อิสระวางด้วยแข้งซ้าย โอ้หลิวแกคิดเยอะคิดนานแต่มาแต่ละทีน่ากลัวครับ
เวลาเล่นเกมของแกนี่ต้องบอกว่าเสียงเชียร์ลั่นสนามครับแต่หลวมนี่เจอซ้ายเลยครับอินทรีน้อยขวานั้นวัดระยะไว้ก่อนเลยครับ
แม่ครับ
โยกเข้ามาแล้วเจอซ้าย
เอาละครับขวาของทางหลิวครับ อินทรีน้อยพยายามจะกระแทกขวา ง้างเอาเลยครับมีขวาครับเกี่ยวทิ้งเลยครับ
โอ้โห เสียงเชียร์ตอนนี้นี่ฟังโอ้อื้ออึงเวทีเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับโอ้
โอ้ย
ย กำปั้นซ้ายครับ โอ้เต็มเต็มเลยครับ โอ้ กำปั้นซ้ายยัดเข้ามาแม่เป็นกำปั้นขวาครับ อัดเข้ามาเต็มเต็มเลยครับ
เอาละครับว่ากันต่อครับ ฝืนแล้ว พยายามจะลงล่างก่อนแล้วครับหลิว
เอาละครับได้แล้วครับมาหนึ่งนับครับ
พี่น้อย
พยายามตบด้วยขวาแต่ตบด้วยซ้ายครับ
วางซ้ายพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายมากขึ้นแล้วครับอินทรีน้อยโยกเข้ามา
ครับอินทรีน้อยพยายามจะเน้นที่แข้งเป็นหลักครับโอ้โหขวาของหลิวครับมาอีกแล้วครับหมัดชุดอินทรีน้อยล็อกในโอ้เจอรัดเอวเอาไว้ครับ
โอ้ย หลิวขยับเข้าหาแล้วครับตบด้วยฮุกซ้ายเจอแข้งซ้ายสวน ตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาระวังแข้งขวาอินทรีน้อยโยกเข้า
ยัดเข้ามาอีกแล้วครับ หลิวพยายามจะเดินต้อน ขยับมา วางในแข้งขวา
พยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับอินทรีน้อย โอ้ยตบด้วยฮุกขวา
เอาละครับโดนฮุกขวาของอินทรีน้อยไปเหมือนกันครับหลิวอินทรีน้อยถีบด้วยขวาหลิวพุ่งเข้ามาต่อยลำตัวแล้ววางด้วยแข้ง บวกเลยครับแต่นั้นอินทรีน้อย
โอ้รอจังหวะบวกเลยครับวางซ้ายหลิววางขวาสวนเจอซ้ายอีกแล้วครับขึ้นแข้งขึ้นเข่าของอินทรีน้อยหลิวพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว
มาครับโอ้ยหมดยกที่2ครับ
โอ้ย แต่เดียพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งโอ้โหต้องบอกว่านี่คือเกมที่สนุกเร้าใจแล้วก็ดุเดือด แฟนมวยนั้นส่งเสียงเชียร์กันลั่นสนามแล้วครับ และย้ำกันอีกครั้งว่า 7 ธันวาคมท่านจะพบกับความมันระดับโลกอย่างนี้ครับที่อุดรธานี
โอ้แน่นอนครับโดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์ดังของต่างชาติไม่ว่าจะโยเนดะ จันนาเมืองลาวเนี่ยไม่เคยชกในรายการวันเดียวกันเลยครับ โอ้และยังมีเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกยางรุ่งวิทยาสิงห์นวอาวุธแล้วก็เพชรดำเพชรจินดาอีกด้วยครับ โอ้และยังที่ต้องบอกว่าซูเปอร์สตาร์ดังจากอุดรธานีก็มีไม่แพ้กันนั่นก็คือดร็อกบาร์รองสมัครอบจ.อุดรธานีแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมบนเวทีความมันสนุกรอท่านอยู่ครับ
โอ้โห เอาละครับอินทรีน้อยเปิดเกมเข้าหาบ้างแล้วโอ้เจอหมัดขวาอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรแม่โบกมือเลยครับว่าไม่โดนครับพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายเลยครับอินทรีน้อย
โอ้ย แม่เกลือจิ้มเกลือเลยหรือเปล่าครับซ้ายยาวซ้ายยาว
โอ้ย
ซ้ายยาวอีกทีโดนกวาดทิ้งเลยครับ
โอ้โหหลิวนั้นฉลาดเลยครับหลอกดีแม่พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วเบียดเข้ามาปักด้วยศอกขวา โอ้แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาเจอหมัดซ้ายสวนเอาละครับอินทรีน้อยพยายามจะเล่นเกมเลยครับ
เอามาเลยครับแทงเข้าไปแทงเข้าไปอีกทีครับ
โอ้ พยายามจะเปิดเกมใส่แล้วครับอินทรีน้อยล็อกในได้
ครับตีด้วยซ้ายก่อนครับทางด้านหลิวชุนลิ่ว แยกออกมา มีในมาเสริมครับยกนี้ซ้ายนำเข้ามาจิ้มด้วยหมัดซ้าย
โอ้ย
เอา
เจอหมัดซ้ายล่วงเหมือนกันครับเอาแล้วขึ้นมาพยายามจะทวงคืนครับด้วยหมัดขวาแล้วครับหลิว
ครับพยายามจะสอกกลับครับอินทรีน้อยเดินสาวหมัดเข้ามาก่อนในได้ตีตี แดงตีไปอีกที
เอาละครับวงในอินทรีน้อยนั้นขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วครับวงใน
มาสิครับ ไม่มีกลัวเสียบด้วยซ้าย
โอ้พยายามจะกดคอมาเสียบหลิวพยายามจะสวนด้วยแข้งเจอมาซ้ายของอินทรีน้อยมาอีกแล้วครับอินทรีน้อยล็อกในได้ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย
เอานี่แหละครับจับในแล้วครับทางด้านอินทรีน้อย หลิวพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหลวมมาโดนศอกซ้ายจิ้มด้วยหมัดมาเสียบด้วยซ้าย
โอ้ย เสียบด้วยซ้ายพยายามจะอีลันมดแบบนี้เจอเข่าขวาเลยครับโอ้ยมันจริงๆครับ
เอาครับจิ้มเข้ามาด้วยซ้ายเสียบได้ไหมตี ตีอีกทีครับ
โอ้ย นี่แหละครับความมันระดับโลกของแท้
มาเหมือนเสียงเชียร์ชาวจีนจะหายไปครับ
โอ้ยวางซ้ายแล้วเบียดเข้ามาหลิวพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายอินทรีน้อยล็อกในและเสียบด้วยเข่าขวา
เอาละครับ
โอ้ย
นาทีสุดท้ายครับ
พยายามจะเล่นเกมแล้วล็อกในได้กดลงมาเสียบด้วยซ้าย
โอ้โห คู่ขี้สูสีครับ มาใหม่ครับ ง้างขยับ อินทรีน้อยพยายามจะกระแทกขวาแทงด้วยกึ่งแข้งกึ่งเข่าเกี่ยวได้ทุบลำตัวอินทรีน้อย เอาเลยครับ
โอ้มันจริงๆครับ หลิวพยายามจะทิ้งน้ำมันโอ้เจอศอกซ้ายสวนล็อกในแล้วบุญเหลี่ยมตีด้วยเข่าขวาเลยครับอินทรีน้อย
เอาแยกออกมาแยกออกมา20 วินาทีสุดท้ายครับ ขยับซ้ายยาว
โอ้โห
ซ้ายยาวอีกที
พยายามจะฮิรันบนแผ่นดินครับเจอหมัดซ้ายของอินทรีน้อย สวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับ
โอ้เอาเลยครับท่านผู้ชมคู่ขี้สูสีครับโอ้หายใจรดต้นคอ มาใหม่ครับเหลียวพยายามจะผลักออกมาขวาไม่ถึง หมดยกสุดท้ายครับ
โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้ต้องปรบมือให้ครับ และนี่ครับได้รับเสียงเชียร์จากพี่น้องแฟนมวยชาวไทยครับพี่สีน้อยโอ้ทำได้เต็มที่จริงๆครับ โอ้โหเยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอดนี่ครับกำปั้นขวาของหลิวชุนลิ่วครับ มาเสียหลักแต่ว่าบอกว่าไม่เป็นอะไรครับลุกขึ้นมาใหม่ ไล่เลยครับทิ้งด้วยหมัด
โอ้โห
ต้องบอกว่าแลกเลยนะครับพี่น้องครับทิ้งไพ่ตายครับไม่มีอะไรจะเสียเพราะว่ายกที่ผ่านมายกที่2เนี่ยตัวเองเสียไป1นับครับ โอ้โห
โอ้แต่ยกนี้เขาทำได้ดีเลยครับดูทิ้งด้วยศอกซ้ายและปักด้วยหมัด และ กดลงมาตีด้วยเข่าขวาครับ
โอ้ยเหวี่ยงเข้ามานี่ก็กึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ โอ้ยท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆไปบนเวทีเลยครับ
What a fight! Before we go to the judges' decision, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Mobile App.
The thermometer reaching 90 degrees, both fighters receiving a bonus of 5,000 baht. Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner! Red corner, Insinoi Sowasan.